สวัสดีค่ะ Welcome to my channel ต่างด้าวในต่างแดนนะคะ Today I cook แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม วันนี้ได้เมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าใส่อะไรบ้างนะคะ ก็เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ตำเครื่องแกงก่อนเนาะค่ะ ตะไคร้หอมแดงค่ะ กระเทียมค่ะ แล้วก็พริกค่ะ ก่อนอื่นก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึงเนาะค่ะ แล้วก็จะใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ตามด้วยไก่ลงไปผัดค่ะ ก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ จากนั้นใส่ใส่อันหน่อไม้ส้มเนาะค่ะ จากนั้นจะใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ ปรุงด้วยรสดีค่ะ ผงนัวค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ชิมมังกรค่ะ ก็อร่อยแล้วนะคะ ก็จะใส่ใบมะกรูดค่ะ ผักขะแยงเนาะค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้กินแกงไก่ใส่หน่อไม้ ข้าวเหนียวด้วย แกงไก่ใส่หน่อไม้ ครับ อืม อืม แซ่บ
อร่อยไหม
อ๋อแซ่บไปดิอืม
ใจ
โอ้เผ็ด
เผ็ดนิดหน่อย
อืม แซ่บแซ่บ
มาเด้อค่ะข้าวแลง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บบ่
แซ่บ อืมแซ่บ
อืมอร่อย
อืม
ได้ผักขะแยงเออ ไอไปตลาดเอเชียมาได้ผักขะแยง ก็เลยอันซื้อ มาแกง Du kannst so machen. So wie du musst.
Mhm.
Noch mehr, ne? แซ่บค่ะนัวดี <laughs> กินสิกินไปเมาไปเนาะค่ะ จกข้าวเหนียวก่อน ข้าวเหนียวก็ติดมือดีขนาด อร่อยไหมแซ่บเนาะ
อร่อย อืมแซ่บแซ่บ
ก็คือบ่แม่นข้าวใหม่ปลามันเนาะค่ะ กับพ่อใหญ่ กับไอ้เสือ อยู่นำกันสิบกว่าปีแล้วเนาะค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่อายุยังบ่ทันตั้งแต่ คือได้เว้าไปอะเนาะค่ะ
Oh.
ตั้งแต่
อืมเผ็ด
ข่อยอายุ อายุ ยายบึงเนาะค่ะเอิ้นยายบึงก็ได้เฒ่าแล้ว <laughs> ตั้งแต่บึงอายุ สามสิบสามสิบเอ็ดเนาะค่ะ ห่างกันห้าปีค่ะ ตอนนี้เราก็ ห้าสิบแล้วเนาะค่ะ ยายบึงก็ สี่สิบห้าสี่สิบหกแล้วเนาะค่ะ เบิ่งสิสดซิมเบิ่งก่อน อืม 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 แซ่บ อืม
Mm. Schön scharf.
อืม
Oh ja.
อืม
Hohoho. Mm.
แซ่บค่ะ ของเหนียวติดมือดีขนาด ก็ อยู่นำกันก็กินจั่งซี้ล่ะค่ะ ตั้งแต่แรกๆเราก็บ่เป็น เนาะอยู่กันเป็นสิบปีก็เป็น ก็สิกินอาหารไทยอาหารลาวนี่นะคะ มาตลอด
Heute habe ich schon richtig Hunger.
อืมเบิ่ง
Oh, heute.
หิวกันนะ
Viel gearbeitet heute.
อืม
Mhm.
มักชื่อไทยชื่อเสือ ตั้งแต่เป็นหนุ่ม ไผอยากรู้เจอกันได้ยังไง <laughs> อยากรู้ไหมน้องอ้อเจอกันได้ยังไง เว้าเล่นเว้าม่วนเนาะค่ะอย่าถือเด้อค่ะเว้านำหัวนำก็ได้ <laughs> เลาเป็นหมู่ของแฟนเก่าค่ะ ที่แรกเลาก็มีผู้สาวนั่นล่ะข้อยก็เป็นแฟนแฟนเป็นแฟนของหมู่เลาเนาะบัดนี้ แฟน แฟนบึงนั่นอืมอร่อย
Ah, schön scharf.
อืม
Pet mag. Mm.
แฟนข้อย
Wie viel, wie viel Chili?
ได้
Oh.
มันพริกสามเม็ดเราถาม
Oh. Uh.
อืมตะไคร้
Training für mich.
อืม
Training.
อร่อย
<laughs>
แซ่บแกงหน่อไม้ส้มแซ่บ
Mm.
เราเป็นหมู่แฟน แฟน แฟนเก่าแนะนำให้รู้จัก ผัวนี้ได้แต่ใดมาบ่
Mm.
แฟนเก่าแนะนำให้รู้จัก รู้จักกันก็บ่ได้คิดอิหยังเนาะอืมอร่อย
Mm, อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
อร่อย Uh.
แซ่บแซ่บแซ่บ
Original Thai Food.
อืม
Richtig Original Thai Food. Wirklich super.
ว่าแต่เมียว่าแต่เมียเฮ็ดกินเบิดอันรู้จักกันก็แลกแต่อีเมลเนาะสมัยตะกี้อีเมล ติดต่อกัน อีเมลบ่ได้ติดต่อแล้วเนาะของข้อยก็แต่ว่าก็เจอกันบ่อยๆเราไปกับแฟนเก่าบัดนี้ก็เลิกกันกับแฟนเก่าก็เลยได้ติดต่อกับเราเลิกกันกับแฟนเก่าเพราะว่า แฟนเก่าเลี้ยงผู้สาวหลาย <laughs> เลี้ยงผู้หญิงหลายค่ะ <laughs>
Oh. Der Bambus ist aus dem Glas oder ist aus dem Asienmarkt?
เอ็นเชื่อมา
Ah.
ก็เลยได้มาคบกับเรา เราก็โสด ไผบอก อยากเลี้ยงผู้สาวหลายเนาะแฟนเก่า ก็เลย มา มารู้จักกับเรา
Mm, oh, mm. Oh, ich brauche bei Amazon eine neue Zunge.
อืม อร่อย
Oh, scharf. Oh, toll.
ก็คือแฟนเก่าแนะนำให้รู้จักกันเนาะค่ะ จั่งได้มารู้จักกัน ที่ได้มาคบเราก็บ่ก็เพราะว่า แฟนเก่าเจ้าชู้ เลี้ยงผู้สาวหลาย
Und für dich ist auch scharf?
Gut, super, nicht so.
Okay, okay.
Ein bisschen scharf, ne?
Ja,
Mhm.
ja.
Mhm.
Oh.
แซ่บ
Die drei Chili. Ich glaube, die habe ich gerade gegessen.
อืม
Alle auf einmal. <laughs>
แซ่บอร่อย
Mm.
เรากับ
Oh.
เลิกกับแฟนเราคือกัน แฟนเรากับมีมีผู้มีผู้ บ่าวใหม่คือกันแฟนเรา ต่างคนต่าง <laughs> อกหักมาเจอกันมาเนี่ยมาติดต่อกัน อืม มันเป็นพรหมลิขิต ดูความบังเอิญ แฟนเก่าแนะนำให้เรารู้จัก สุดท้ายแล้วก็ <laughs> ได้มาเป็นเนื้อคู่กัน อืมนั่นแหละค่ะ
Mm.
นั่นแหละค่ะ จั่งได้รู้จักกัน จั่งได้มาอยู่นำกัน
Mm. Oh, toll.
เราเองก็เลิกกับแฟน ตอนอายุ ตอนนั้นเราเลิกกับแฟนประมาณ เราอายุ สามสิบ สามเอ็ดละมั้ง สามสิบ สามสิบเอ็ดเลิกกับผู้สาว นี่แหละค่ะ ความเป็นไปเป็นมารู้จักกันได้ยังไง รู้จักจากแฟนเก่า แนะนำให้รู้จัก เฮ็ด YouTube นี่แฟนเก่าก็เบิ่งอยู่เด้อค่ะ แล้วเบิ่งให้ทุกคลิปอยู่ แล้วแฟนเก่าแล้วก็อยู่กับลูกกับเมียแล้ว ต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่ เบิ่งบางเทื่อเราก็คอมเมนต์มาอยู่แฟนเก่า <laughs> ความเป็นไปเป็นมารู้จักกันได้ยังไงเนาะ รู้จักจากแฟนเก่าแนะนำให้ อร่อยเนาะอิ่มหรือยัง
Mhm.
ไกลเสร็จเอาละ
ยิ้ม ยิ้มแล้ว
ไก่อิ่มแล้วอ่ะ
Oh, toll. Ha.
นี่แหละค่ะความใกล้ชิด แฟนเก่ารู้จักให้เราแฟนเก่าแนะนำให้เรารู้จักกัน แฟนเก่าเจ้าชู้ค่ะ สาวหลายเหลี่ยมผู้สาวหลาย
Oh.
อีกคำหนึ่งค่ะ อืม
Gut.
อืม
Ahoi, ahoi.
อร่อยเนาะ
Ahoi, ahoi. Very delicious. I like it.
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
รอบหน้าสิมาเม้าท์มอยให้ฟังใหม่เนาะค่ะ รอบนี้ลาไปก่อนเนาะค่ะ ไปเสื้ออิ่มแล้ว เดี๋ยวลาไปเลยขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ